ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะเล่นมินิเกมนะคะ อยากเล่นมินิเข้ามินิเกมวันนี้นะครับข้างล่าง รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เราเล่นมินิเกมแล้วครับ นี่มินิเกม ว้าว ผมจะ บอกวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับ ก็ง่ายๆ ที่รู้มาครับ เดี๋ยวผมจะสอน ทำนะครับ อย่างแรกข้างบนใช่ไหมครับคลิกแค่นี้2ครั้งแล้วก็ B จุด ใช่ไหมครับ B เดี๋ยวพูดให้นะครับ B M จุด L B S G แล้วก็จุด แล้วก็ N D T แล้วก็อันข้างบนใช่ไหมตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ S P ก็เสร็จสิ้น กด เข้าไปก็เสร็จเลยนะครับ แค่นี้ครับ แค่ทำให้เกม ใครๆก็เล่นได้ 1.4 นะครับ บ๊ายบาย